ชนะเลิศนะคะประเภท 60-64 ปีชายนะคะในประเภทลูกกรุงนะคะ ลำดับที่ 4 ได้แก่คุณ ประชาสันวราค่ะขอเชิญค่ะ ลำดับที่ 3ได้แก่คุณ สัญญาแสงถาวรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ ลำดับที่ 2ได้แก่ คุณ ประภัสสรพันสมบัติค่ะและลำดับที่ 1ได้แก่คุณถาวรทานนพค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะขอรางวัลผู้ชนะเลิศเลยนะคะคุณถาวรนะคะ ขอร่วมบันทึกภาพนะคะฝั่งละ2ท่านเลยค่ะ ค่ะขอขอบคุณนักกีฬามากเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลรางวัลนะคะในการพบกับนักร้องท่านที่3นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณถาวรทานนพค่ะมาในเพลงดาวเรืองค่ะ
ดาวเรืองเจ้าเอ๋ย ฟังน้ำคำพี่เอ่ ยสักหน ฟังว่าคำคนจนจนพูดออกจากดวงกมลว่ารักจริงจริงแค่ไหน ดาวเรืองคนสวย บุญสองเรานั้นช่วยดลใจ แม้ว่าเราจะอยู่ไกล บุญได้ดลบันดาลให้ใกล้เสียจนใจตรงกัน รักดาวยิ่งชีวี จิตใจพี่นี้สยบจำนาน ใจ พี่เต้นทุกวัน เฝ้าครวญรำพันว่ารักดาวเรืองเหลือขนา ดาวเรืองยอดรัก ดาวน้องคงประจักษ์วาจา ดาวจงถือเป็นสัญญาที่ได้ยอมมอบชีวาอยู่ใต้บัญชาทุกนาที รักดาวยิ่งชีวี จิตใจพี่นี้สยบจำนาน ใจ พี่เต้นทุกวัน เฝ้าครวญรำพันว่ารักดาวเรืองเหลือขนา ดาวเรืองยอดรัก ดาวน้องคงประจักษ์วาจา ดาวจงถือเป็นสัญญาที่ได้ยอมมอบชีวาอยู่ใต้บัญชาทุกนาที
จบไปแล้วนะคะ เพลงดาว